สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PIJA Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะเรามาอยู่กันในเกม Bitkub Metaverse นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูสัมปทานที่บอกไว้นะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอมาแก้เรื่องเรื่องฟาร์มก่อนนะครับ คือครั้งแรกผมอธิบายไปว่าฟาร์มฟาร์มสมมติเรามีฟาร์ม B หนึ่งฟาร์มเนี่ยครับ มันสามารถปลูกได้หลาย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 อย่างครับ สมมุติว่าฟาร์มหนึ่งมี เจ็ดสิบ XRB อย่างเงี้ยครับ เราจะปลูกได้สอง สอง seed อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือไม่ใช่นะครับ คือเราเราปลูกได้แค่ seed เดียว แต่ว่า seed นั้นนะต้องมูลค่าไม่เกิน เจ็ดสิบ XRB ถ้าเราอยากจะปลูกชนิดอื่นด้วยเนี่ย เราต้องกด harvest and unroot ก็คือต้องถอนทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วค่อยไปปลูกอันที่เป็นชนิด B แต่ว่าแตกต่างกันออกไปอันเนี้ยครับ อืม อันนี้ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปดูสัมปทานนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นผมขอมาขนเมล็ดกาแฟไปก่อน จะได้ไปโชว์ว่า craft ยังไง อ่า เดี๋ยวเราไปกลางเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้เรามีจุด warp นะ ในในโค้ด beta นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเข้า warp ดีกว่า จะได้ไม่ต้องเดินกลับเมือง มันไกลอ่า อันนี้เรา warp มาที่สัมปทานเลยนะครับ คือเดี๋ยวผมจะไล่จากฝั่งขวานี้ก่อนเลยละกัน จริงๆจุดสีเขียวเนี่ยมันคือสัมปทานนะ แต่ว่ามันน่าจะมีความผิดพลาดอะไรบางอย่าง มันก็เลยตั้งไม่ตรงนะครับ ผมไล่จากฝั่งขวาเลยละกันก็จะมีสัมปทาน by XRB นะครับ ก็คือเราเอาคัพเนี่ยไปแลกกับ XRB โดยที่ rate rate ของ XRB ที่แลกมาเนี่ย ก็จะขึ้นลงตามจำนวนคนที่มาแลกนะครับ ต่อไปเลย อันนี้เป็นสัมปทาน layer สามของไม้นะครับ คือก่อนที่จะมาขั้นนี้ได้เราต้องมี layer สอง ต้องพูดก่อนว่า layer สองเนี่ยคือการ craft layer สามก็คือการเอาของ layer สองนะครับ การ craft เนี่ยมาทำการ trade ได้นั่นเองในเกมครับ โดยที่การซื้อกับการขายเนี่ย ถ้าเรามีของเนี่ยเราจะสามารถเอามาเอามาขายได้ แล้วก็จำนวนเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นตามจำนวนคนที่มาขายครับ สมมุติว่ามีคนมาขายสิบชิ้นเนี่ย มันก็จะขึ้นว่าสิบอัน ก็คือมันมันต้องมาจากการ craft ล้วนเลยครับ มันไม่สามารถเสกมาได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็คือมาจาก อันนี้ก็คือ layer สามเหมือนกัน คือมันจะมีเป็น layer หนึ่งก็คือวัตถุดิบเปล่าๆ เป็นอาจจะแบบมาจากการเดินไปที่ป่าแล้วไปเก็บของในป่ามา พวกที่มันเป็นก้อนเหลืองๆเรืองแสงครับ ที่เรียกว่า node อ่ะ อืม เราสามารถเอามา อันนั้นนะคือ layer หนึ่ง layer สองก็คือการ craft layer สามก็คือการเอาของ craft มาขาย ครับ ต่อเลย อ่า อันนี้เป็น layer สามของพวก อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นฟาร์ม type A นะ ก็คืออันนี้เป็น layer สาม โอเค ไปต่อเลย ผมจะไม่อธิบายเยอะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยาว อันนี้จะแตกต่างกันออกไปหน่อย อันนี้ layer สองนะครับ ก็คือ เนี่ย มันจะเขียนว่าเราอะต้องมีวัตถุดิบเท่าไหร่เพื่อจะ craft และการกด craft เนี่ยมันก็จะมีค่าฟรีบอกอยู่ด้วย ต่อชิ้นนะ คือถ้าสมมติมีสองปุ๊บเนี่ย จากหกมันก็จะกลายเป็นสิบสองแล้ว มันก็จะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้คือ layer สอง ต่อเลย อ่า อันนี้น่าจะเป็น layer สองของฟาร์ม ฟาร์ม type B นะ ก็คือเรา เราต้องเอาของที่ ของที่เรามีเนี่ยมากด craft อ่ะ อันนี้ผมมีพอดีเลย เรากด craft ดู อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรา เราได้มาแล้วเราไม่อยากจะทำการใช้เองเนี่ย เราก็ต้องไปหาสัมปทานที่ ที่ต่อจากตัว layer สองอันเนี้ยครับ ก็คือ layer สาม ของการ craft ฟาร์ม type B เราก็ต้องไปหาว่า เอ้ฟาร์มอันนี้มันไปขายที่ไหน แล้วก็อาจจะต้องไปเดินหา ซึ่งในตัว closed beta เนี่ยเขาวางให้มันติดกันนะ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเป็นเปิดจริงๆเนี่ย ผู้เล่นต้องมาวางกันเอง แล้วเราก็จะต้องไปหากันว่าเราต้องไปที่ ไปที่ไหน เพื่อจะทำให้มันได้ครับ เพื่อจะทำให้แบบสิ่งที่เราต้องการมัน มันได้ขึ้นมา โอเค เนี่ยมันจะขนาดเล่นแบบว่า เล่นแบบ closed beta มันยังปวดหัวเลย ถ้าไปเล่นจริงๆ เราก็ต้องมา mark จุดแล้วว่าตรงไหนมันคือสัมปทานสำหรับของชิ้นนี้ชิ้นนี้ ต่อมาก็จะเป็นพวกหนังครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น layer สองเพราะว่ามันคือการ craft ไอ้ของพวกนี้มันส่วนใหญ่มันหาได้จากในป่านะ บางอย่างหาได้จากในป่า บางอย่างก็หาได้จากฟาร์ม บางอย่างก็หาเป็นของฟาร์มเหมือนกันแต่หาได้จากป่าก็มี แต่ก็จะมีไปแต่ละชนิด อันนี้หนังล้วนๆโอเคไปต่อ ค้าไม้ อันนี้คือ layer สองของของไม้ ใช้ค่อนข้างเยอะ ถ้าคนจะวางสัมปทานอันนี้ก็น่าจะต้องวางแถบๆพวกที่อยู่ไอ้เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยคือ node นะครับ เป็นพวกจุด drop ของ drop ฟรีนะ แต่เขาจะเติมทุกๆหนึ่งชั่วโมงด้วย คนที่จะทำสัมปทานไม้ก็น่าจะต้องทำพวกอยู่ใกล้ป่า แล้วมันก็ต้องอยู่ใกล้อยู่ใกล้ป่าดีสุดแล้ว เพราะว่า node มันจะเยอะกว่าอยู่ในเมืองนะ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย เป็น layer สองของของป่านะ พวกนี้ ก็จะใช้เยอะอยู่ craft ได้อันหนึ่งก็เหนื่อยอยู่เนี่ย ของ craft อีกแล้ว อันนี้ layer สองของฟาร์ม type A อันนี้น่าพูดไปยังนะ น่าจะยัง เหมือนกันเอาของฟาร์ม type A ที่เราเก็บผลผลิตมาได้แล้วก็มา craft craft จะใช้เองหรือว่าจะไปไปขายไป trade ต่อ layer สามก็แล้วแต่เลยครับ คลังวิบวับโอเค อันนี้ layer หนึ่ง layer หนึ่งก็คือของอันเนี้ยแน่นอนมันคือของป่าแหละมันคือของที่อยู่จากใน node ก้อนเหลืองๆอะเราสามารถที่จะเอามาขาย เอามาเอามาซื้อเอามาขายได้ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันซื้อโดยที่ไม่มีจำนวนจำกัดเนี่ย ถ้าเป็นเกมเปิดจริงอ่ะมันต้องเอาของพวกนี้มันต้องมีจำนวนที่มันต้องตรงกับการที่คนเอามาขายหรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจครับ แต่ผมคิดว่ามันควรจะตรงกับการที่คนเอามาขายนะ ถ้ามีคนเอามาขายตรงนี้มันก็ต้องมาเด้งหน้านี้ว่าหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ โอเคไปต่อ สัมปทาน โอเค อันนี้ layer หนึ่งของพวกหนัง ไปต่อเลย Layer หนึ่งอีกแล้ว อันนี้เก็บได้จากใน เก็บได้จากในใน node นะครับ node สีเหลืองๆ เป็นพวกน้ำน้ำแข็งเกลือนะ อืม ไปต่อ เห็ด อันนี้ layer หนึ่ง ซื้อขายเห็ด โอเค อันนี้ก็ layer หนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าจากตามที่ patch ที่เขาบอกมาเนี่ยคือเพิ่มมา สิบเก้า อันนะ แต่ว่ามันจะมีอันนึงที่ยังไม่มาก็คือ เอ่อ layer หนึ่งของของสัมปทานไม้ครับ อันนั้นยังไม่มียังไม่เห็น อันนี้ก็ layer หนึ่งเหมือนกัน อันนี้ไง อันนี้คือของฟาร์ม B แน่นอน เพราะว่าผมปลูกอยู่ เนี่ยเราก็สามารถนำมาขายได้ถ้าเรามีเนี่ย ใครครับเนี่ยโอเคไปต่อ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะที่ผมไปเดินหาเจอก็คือต้อง อยู่ช่วงนี้ อันนี้เดินไกลหน่อย เอ๊ะอยู่ไหนวะ ลงครับ ลง โอเค เจอแล้ว อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ค่อนข้างจะห่างจากเพื่อนเลย โอเค layer หนึ่งเหมือนเดิม อันนี้คือ layer หนึ่งของฟาร์ม A นะ ก็คือง่ายๆครับ ถ้าสรุปให้ฟังก็คือ layer หนึ่งเนี่ยก็คือของจาก เป็นของที่ยังไม่ผ่านการ craft มา layer สองก็คือของที่เอาของพวกเนี้ยไปทำการ craft เพื่อจะเอามาใช้หรือจะอะไรก็แล้วแต่ ส่วน layer สามเนี่ยคือเอาไป trade อย่างเดียวก็คือเราไม่อยากใช้น้ำอันเนี้ยเราสมมติเราผลิตน้ำส้มออกมาราคาน้ำส้มเราไม่อยากใช้น้ำส้มเราก็เอาน้ำส้มเนี้ยไปขาย แค่นั้นนะครับ อ้าวจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการพาเดินดูสัมปทานต่างๆในเกม บางอย่างอาจจะมาไม่ครบนะครับ อาจจะต้องรอเขาอัปเดตอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับ เกม Bitkub Metaverse นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ